สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามช่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันครับ หลังจากตอนเย็นเมื่อวานนี้ข่าวกันใหญ่โตมโหฬารนะ รูป ไม่ว่าจะเป็นนายกอนุทินชาญวีรกูล เอกนิติ ว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภูมิใจไทย เสแดง อยู่ร่วมเฟรมกับ เบนสมิธ ก๊กอาน โอ้โห ต้องบอกว่า ฉ่ำเลยครับ นะหลังจากมีข่าวยึด อายัดทรัพย์ครับ ของเบนสมิธ กับกลุ่มก๊กอานนะ ปรากฏว่าภาพออกมาพร้อมกันเลย ทีนี้ มันก็มีปัญหาละครับ ในช่องทางที่เราจะถาม ตกลงใครปล่อย ผลประโยชน์ขัดกันเหรอ หรือจะเอายังไง คือจบกันเลยครับ เหมือนคำตอบ ที่เขา ถามมานานว่าใคร ที่จะโดนยึด ที่จะโดนอายัด ทีนี้หลายคนถึงบางอ้อแล้ว แต่ก่อนกล่าวหาบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นคนอยู่เบื้องหลัง วันนี้ออกมาแล้วครับ นั่นหมายความว่าผลประโยชน์ ขัดกันหรือเปล่า หรือไม่ไว้หน้ากันแล้ว คือรูปที่ออกมาเนี่ยครับ มันก็ต้องเป็นผู้ที่ เคยถ่ายไว้ครับ อย่างเช่นบุคคลในภาพ จะเป็นใครเอง เออ ก็คงจะไม่ใช่อนุทินชาญวีรกูลหรอกมั้ง คงจะไม่ใช่ เอกนิติหรอกมั้ง นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราเคลือบแคลงใจมาตลอดเวลา ก็เลยกระจ่างเลยทีนี้ สังคมเบิกตาดูเลยว่าไอ้รูปที่กอดคอกันเนี่ยครับ มันมีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า หรือทำธุรกิจร่วมกันมานานแล้ว เห็นไหมฮะ คนดีของประเทศ ไม่เคยเลยครับ ข่าวข่าวต่างๆไม่เคยไปแตะต้องเลย <laughs> ทีนี้ฮะ ถึงบางอ้อกันชิบหายไปวอดแล้ว อ๋อ ทำมาหาแดกด้วยกันนี่เอง ถึงกับ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าจัดการกับสแกมเมอร์ต่างๆ พอถึงเวลานี้ คือจะเอาตัวไม่รอด คือหนึ่งกระแสของอนุทินชาญวีรกุลนี่ครับ หรือรัฐบาลนี่ครับ กระแสจมดิ่งครับ มันไม่มีอะไรที่จะมากู้ศักดิ์ศรีของตัวเอง ก็เลยจัดการเรื่องสแกมเมอร์ อายัดเงิน อายัดเงินเนี่ยยังไม่ได้ยึดนะครับ จนกว่าศาลจะสั่งให้ยึดเงิน มันถึงจะประสบความสำเร็จกับอายัดเงินเนี่ยถ้าเขาเอาหลักฐานต่างๆมาชี้แจงได้นี่ครับ คุณก็ต้องคืนเขาครับ อย่าไปหลงนะฮะ ประเด็นต่างๆอย่าไปหลง เรามองดูแล้วครับ ทีนี้ ชี้หน้าว่าเขาเป็นโจร เขาเปิดภาพมาครับ กอดคอคล้องแขนกันแม่ <laughs> ต้องบอกอายหมามันไหม เออ เราก็ต้องหัวเราะแล้วครับทีนี้ หลังจากว่าเอาจะเอาหน้าซะหน่อย จะเอาเรตติ้งซะหน่อยว่ากูในจัดการกับสแกมเมอร์มาครับ อยู่ดีๆสแกมเมอร์ครับ เอาภาพ ของนายอนุทินมาเปิดว่ากูก็รู้จักกับมึง เคยอยู่เคยได้กินด้วยกับมึง เคยทักทายเคยรู้จักกับมึงอ่ะสนิทสนมกันด้วยครับ ถ้าไม่สนิทสนมก็คงไม่ถ่ายรูปพระ อ่าถ่ายรูปร่วมกันหรอก ที่นี้แหละครับ ถ้าสังคมยังตาบอดหูหนวกอยู่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ เพราะมันเปิดเผยมาหมดแล้วครับ สถานการณ์ต่างๆมันรู้แล้วว่าใครอยู่ยังไง ใครมาเป็นเอาใครมีอำนาจแล้วครับทำไมไม่จัดการพอจัดการแล้วเรื่องพวกนี้มันแดงออกมาครับ เราจะสังเกตดูครับ เหมือนกันครับ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งครับไปจัดการเรื่องนี้ครับมันก็มีกระบวนการที่เอาเรื่องนี้ออกมาแต่นายกอุ๊งอิ๊งเองนะครับเป็นแค่พูด ไม่ได้ไปลงมืออะไร ยังโดนเลย และทีนี้ครับนายอนุทินชาญวีรกุล นายเอกนิติ ที่บอกชมกันว่าแหมไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยครับเป็นข้าราชการประจำ อืม เป็นลูกหม้อ เป็นคนนอก สุดท้ายครับ หางโผล่ พี่น้องประชาชน ถึงกับหัวเราะเลยครับ เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆเนี่ย ไม่ว่าจะ เฟซบุ๊ก ในเรื่องการเมืองต่างๆครับเห็นได้ชัดเลย ต่างคนต่างโพสต์ นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าไอ้ม้าที่เขาเคยขี่อยู่เนี่ยครับ เขาจะเลิกขี่หรือเปล่า ม้าที่เขาเคยรักเคยเลี้ยงดูนี่ครับ เขาจะเลิกเลี้ยงหรือเปล่า มันน่าคิดนะครับ ไม่ใช่ไม่น่าคิด ว่าสถานการณ์พวกนี้ มันจะโผล่ให้เราเห็นเนี่ย ผมก็แปลกใจแล้วว่านายอนุทินชาญวีรกูลมาเนี่ยมาสองเดือนแท้ๆครับ เรื่องแต่ละเรื่องนี่ครับโอ้โหต้องบอกว่า ตกนรกหมกไหมเลย ชั้นไหนยังไม่รู้เลย คือมันเป็นการเสี่ยงนะเล่นการเมืองเนี่ยครับไม่ใช่ว่าไม่เสี่ยงครับ ยิ่งตัวเองมีแผลยิ่งตัวเองเนี่ยครับ มีเรื่องพวกนี้อยู่ด้วย มันก็เอาแผลพวกนี้เรามากดขี่ข่มเหงครับ ตามใจ สิ่งที่เขาต้องการเขาก็ชี้หน้า บังคับเลยครับเขาจะเอาแบบนี้ คุณต้องทำให้เขาแบบนี้ ตอนนี้ อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยกำลังโดนอยู่ ต้องบอกกำลังโดนอยู่ครับ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยครับ เลิกก็ไม่ได้ครับเหมือนเหมือนสายค้ายา เออเลิกก็มึงตาย มึงก็ต้องอยู่ในคอกกูนี่แหละ ถึงกูจะเลิกขี่ก็แล้วแต่ครับกูจะไปขี่ตัวใหม่มึงก็ต้องอยู่ในคอกกู ไม่งั้นมึงก็เอาเรื่องต่างๆไปเปิดเผย หรือ มีหนำซ้ำครับมึงอาจจะกลับมาลบกับกูด้วย กูไม่ขี่แล้วล่ะ กูเลิกขี่แล้ว มึงก็อย่าพยศกับกู มึงก็จะกินหญ้าอยู่ในคอกกูนี่แหละ กูเลี้ยงมึงอยู่ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มึงทรยศกับกูนะมึงตาย เนี่ย อนุทินชาญวีรกูลตอนนี้ เจอสภาพแบบนี้ครับ ยิ่งตอนนี้เปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยครับ จะตอบสังคมยังไงครับแต่ก่อนชี้หน้า อ้าว พรรคประชาชนว่าไงครับพรรคส้ม ว่าไงครับ เห็นเหตุการณ์แล้วก็เห็นภาพแล้วก็เป็นไงครับ อภิปรายได้หรือยัง ชี้ได้หรือยังว่า นายกรัฐมนตรีทำอะไรผิดไปบ้าง เรื่องจริยธรรมเรื่อง ความเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ครับ พูดได้หรือยัง เห็นแล้วใช่ไหม ว่าอะไรมันเกิดขึ้น นี่นะฮะ พรรคประชาชนก็คงจะถึงบางอ้อแล้ว จะกลับตัวก็ไม่ได้ จะเปลี่ยนใจก็ไม่ไหวนะครับ ต้องกล้ำกลืนฝืนทน อุ้มอนุทินชาญวีรกูลต่อไปหรือเปล่าครับ บอกเขาถ่ายรูปร่วมกันเฉยๆลมปากดีนี่ครับ วันนี้ ลองให้สัมภาษณ์หน่อยสิครับเห็นภาพนายกรัฐมนตรี คล้องแขนกอดคอกับพวกนี้แล้วครับ เป็นไง มีทุกเฟรมครับ พิจารณาได้ไหมครับ ว่าสมควรเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ครับ คนที่คุณอุ้มชูคนที่คุณผลักดันให้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับ สมดั่งใจพวกคุณต้องการหรือยัง คุณไปเล่นธรรมนัส คุณไปเล่นนายกทักษิณ ที่เบนสมิธไปนั่งคุย ไอ้นั่นน่ะ อาจจะมีคนแนะนำเข้าไปครับไปนั่งคุย ในฐานะเจ้าของบ้าน ก็ต้องรับแขกครับ ก็นั่งคุยครับ แต่นี่ฮะ ถ้าบอกว่า ถ้าการรับแขกแล้ว ต้องมีอะไรเกี่ยวพันกันครับแต่ภาพนี้ครับ ตกลงอะไรกันหรือเปล่าครับ หลังจากตกลงแล้วถ่ายรูปร่วมกัน เป็นสัญลักษณ์หน่อยครับ เก็บไว้เป็นความทรงจำหน่อย ถ้าผมคิดอย่างนั้นนะไปทำธุรกิจผมไปทำธุรกิจเหมือนกันครับ ในเมื่อตกลงกันครับ คุยกันรู้เรื่องแล้วถ่ายรูปร่วมกันหน่อยเป็นเพื่อเป็นสักขีพยาน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำงานทำอะไรกันไปงานอะไรกัน นะ ทีนี้นะฮะ ไอ้กองเชียร์ต่างๆหน้าหงายกันเป็นแถวเลยครับ กองเชียร์ต่างๆนี่ครับ ไม่รู้จะเชียร์ยังไงเหมือนกัน แต่มันก็มีครับ คนหน้ามืดตามัว นะฮะ คนที่ไม่ลืมหูลืมตา คนที่เห็นประโยชน์ของตัวเองมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติ ก็คงจะสนับสนุนต่อไปครับ แต่ด้วยความจริงแล้วครับ ควรจะคิดได้แล้วว่า เออ ไอสิ่งที่มันลีลีรอรอมาตั้งนานนี่ครับ สิ่งที่มันไล่นายกอุ๊งอิ๊งออกจากตำแหน่งนี่ครับ ที่แท้ไอ้พวกนี้นี่เองครับ ที่แท้มันมีนอกมีในกันอย่างนี้นี่เองครับ ถึงมีกระบวนการครับ ที่จะไล่นายก อุ๊งอิ๊งออกจากตำแหน่ง และเข้ามาใน เข้ามานะฮะ บริหารในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย คงจะเห็นแล้วนะฮะ ไม่มีใครโง่ ไม่มีใครเซ่อหรอกครับ เขาเห็นภาพก็เห็นอยู่แล้วครับ อยู่ดีๆอนุทินชาญวีรกูลหรือทีมงานอนุทินคงไม่ปล่อยมาแล้วครับ อยู่ดีๆครับ เอกนิติ นะฮะก็คงไม่ปล่อยมาแล้วครับ อยู่ดีๆเสแดงก็คงไม่ปล่อยมาแล้วครับ ต้องบอกว่างานนี้ ศพไม่สวยครับ พี่น้องคิดอย่างผมหรือเปล่าครับ เวรกรรมมันมีจริงนะ กล่าวหาคนนั้นคนนี้ครับ พอถึงเวลานี้ฮะ นี่แหละที่เขาบอกโจรจับโจรนะ เออ บอกมึงมาปล้นทำไมครับ มึงก็ไปปล้นกับกูนั่นแหละ เออ เขาก็มีหลักฐานเหมือนกันครับ สุดท้ายก็จบไม่สวยครับ และก็ศพไม่สวยด้วยครับ กะว่าจะมานี่นะ กะมาว่าจะมาอายัดทรัพย์เนี่ย พวกสแกมเมอร์ แล้วตัวเองจะได้เรตติ้ง เอาจริงแล้วนะตอนนี้ หัวค่ำอะ หัวค่ำ ยังโชว์แอคอยู่เลยครับ ว่านายกทำขึงขังเลย ใครก็แล้วแต่ก็ที่ทำผิดกฎหมายครับ จะอายัดทรัพย์ เออ ยังไม่ห่างห่างยังไม่ถึง สามสี่ ชั่วโมงเลยครับ รูปตัวเองออกมาจบเลย เออ ลิเกเจ็บฉากเลย ไปไม่ไหวเลย นั่นนะ ต้องบอกว่าไม่ต้องรอชาติหน้าครับ ชาตินี้เวรกรรมก็มาถึงอ่ะ หรือจะบอกว่าเอาไปถ่ายรูปร่วมกันเฉยๆ ไปเจอกัน ในงานเลี้ยงต่างๆ แล้วทีคนอื่นไปถ่ายรูปด้วยกันอ่ะ คุณยังคิดไปในทางที่ไม่ดีเลย ผมคิดอย่างนั้นได้ได้หรือเปล่าล่ะ คิดแบบคุณคิดอ่ะ เออ ก็ฝากไว้ให้คิดครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ